ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูข้อมูลกันสำหรับเวอร์ชัน แปดจุดห้า ของ Honkai สาม นะ ก็มาเริ่มกันเลยกัน ก่อนอื่นก็มาพูดถึงชุดกันก่อนนะ ก็ใน patch นี้จะมีชุด สาม ชุดนะ ก็คือชุดจากกิจกรรมจาก Spending Event หรือก็คือกิจกรรมจ่ายเงินนะ ก็จะเป็นชุดซองเช่ที่เป็นชุดว่ายน้ำนะ แล้วก็ชุดกาชาของเคียน่านะ ที่เป็นการต่อยอดจาก skin เก่านะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจสาม skin นี้ก็ลองไปเลือกซื้อกันไปเลือกซื้อกันได้นะ ประมาณนั้นส่วนต่อไปก่อนอื่นเรามาพูดถึงตัวละครกันบ้าง ก็คือเอเลเซียนั่นแหละนะ เป็นละอองดาวน้ำแข็งวงแหวนหลักจะเป็นจอกแห่งอนันต์นะ ก็ใช้ธนูเหมือนเดิมตามสไตล์เอเลเซีย แล้วก็ยังมีอาวุธเซตใหม่ของเซเล่รีเบิร์นนะ ก็อาวุธใหม่นี้จะได้ดวงดาวแห่งโลก แล้วก็จอกแห่งอนันต์นั่นแหละนะ ดวงดาวแห่งโลกจะเป็นวงแหวนหลักของเซเล่นะ ประมาณนั้น แล้วก็มาดูกิจกรรมกันต่อ กิจกรรมก็จะเปิดด้วยกิจกรรมทีม กิจกรรมทีมก็เป็น gameplay คล้ายๆ Vampire Survivor นะ ก็ไปลองเล่นกันได้นะ เพราะว่ามีหลายๆตัวละครให้เลือกเล่นอยู่ ก็ไปเล่นก็ได้ ส่วนกิจกรรมอีกอันหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมบล็อกเอลิเซียนะ ก็คือถ้าเกิดคนที่เล่นเทเลซ่าบล็อกกับดูรันดอลบล็อกมาก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นกิจกรรมแบบไหนนะ ก็แก้ puzzle แล้วก็ไปถึงปลายทาง ซึ่งมันจะง่ายไปยากนะ ก็ถ้าเกิดคนที่ชอบก็ไปเล่นกันได้ นำได้เพชรเหมือนกัน หลังจากสองกิจกรรมแรกก็จะเป็นเนื้อเรื่องบทที่สิบนะ พบกันใหม่ใต้แสงและแรงศรัทธานะ ก็เป็นบทที่สิบที่หลังจากที่บทเก้า อี เอ็กซ์ ก็ปล่อย cliffhanger มานานนะ เราจะได้เห็นเลลาตัวน้อยแล้วก็เซนาดิน่าแล้วก็คนอื่นๆนะ ซึ่งน่าจะมีตัวละครใหม่นั่นแหละนะ แล้วก็มี map ใหม่ของเนื้อเรื่องนะ ก็เดี๋ยวมารอดูกัน กิจกรรมอีกอันก็คือกิจกรรม co-op ที่เป็นกิจกรรมเรียงเพชรนะนะ คล้ายๆ Candy Crush นะ ก็รอบนี้มาเป็น co-op ก็สามารถไปเล่นกันได้ กิจกรรม login ก็จะมีมีแจกตัวละครหนึ่งอันนะ ก็คือสามารถเลือกได้นั่นแหละนะ ตัวละครระหว่าง Human Ego หรือ Hatcher of Truth นะ ก็มีแจกบัตรแจกกล่องที่เลือกบัตรได้ แล้วก็แจกสติ๊กมาประจำ patch หนึ่งชิ้นนะ แล้วก็มีแจกเอ่อ level up รวดเดียว ห้าสิบ นะ ก็ หนึ่งชิ้นนะสำหรับไอ level up รวดเดียว ประมาณนั้น สำหรับกิจกรรมในแบบนี้ก็เอลิเซียจะเปิดก่อนนะ แล้วก็ เอลิเซียกับเซเล่รีเบิร์จะเปิดพร้อมกัน ส่วนเคียน่าจะมาทีหลังนะ ส่วนเคียน่าจะมาทีหลัง ก็ สามารถวางแผน เลือกซื้อกันได้ว่าจะเปิดหมดหรือจะ เก็บไว้สำหรับตัวละครในอนาคตนะ ก็ตอนนี้ก็สำหรับตู้ I Love Elf ก็จะมีสิบฟรีครั้งแรกนะ ครั้งแรกจะ สิบมุนจะฟรีประมาณนั้นสำหรับ แปดจุดห้า ซึ่ง น่าจะใช้ได้เลย สำหรับแผ่นนี้ เพราะว่านานนะ <laughs> แผ่นนานแล้วก็ มีอะไรให้เล่นเยอะนะ ถึงจะไม่มีโหมดใหม่ก็เถอะ แต่ก็น่าจะพอได้สำหรับเก้าสัปดาห์ ก็ มารอดูกันว่า ปีหน้าจะเป็นยังไงนะสำหรับปีนี้ของ Honkai สามก็น่าจะจบที่เวอร์ชันนี้ น่าจะจบในเวอร์ชันนี้แหละนะสำหรับ Honkai สามในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ต้องรอดูว่าเขากำลัง cook อะไรอยู่สำหรับ สองพันยี่สิบหก ก็สำหรับเซิร์ฟจีนก็เซิร์ฟจีนจะมาเดือนพฤศจิกา ท้ายเดือนพฤศจิกานะถ้าเกิดคนที่ไปดูเซิร์ฟจีนนะนะ ก็เซิร์ฟจีนจะเป็น แปดจุดหก จะเป็นจบปีนะ แต่สำหรับ global ก็นั่นแหละ ประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปนะก็ <laughs> พฤศจิก็มามาเรื่อยๆแหละ แล้วก็ประมาณพฤศจิธันวาจะค่อยๆลด คลิปลง เพราะว่าอยากจะพักบ้างนะ <laughs> ก็นั่นแหละนะงั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บายสวัสดีครับ